เรื่องของวอลเลย์บอลนะครับ เมื่อวานก็มีงานเลี้ยงนะครับ ก็ชื่นมื่นมาก แล้วก็มีถือว่าเป็นเซอร์ไพรส์สำคัญด้วยนะครับ ก็โค้ชอ๊อตนะครับประกาศแต่งงานกับอดีตมือเซตทีมชาติจีนครับ เมื่อวานนี้นะครับก็ที่โรงแรมโกลเด้นทิวลิปนะครับมีงานเลี้ยงของสมาคมวอลเลย์บอลนะครับ ก็เป็นการเลี้ยงขอบคุณนักกีฬานะครับ โดยใช้ชื่องานว่าขอบคุณทุกดวงใจที่สานฝันไปสู่ความสำเร็จนะครับ ก็มีทีมวอลเลย์บอลหญิงที่ได้เหรียญทองแดงเอเชียนเกมนะครับ เป็นเหรียญประวัติศาสตร์ และทีมวอลเลย์บอลชายหาดหญิงที่ได้เหรียญเงินนะครับ โดยนายสมพรใช้บางอย่างนะครับ เป็นประธานในพิธี โดยมีการพูดถึงเงินรางวัลนะครับ ซึ่งสมาคมเนี่ยได้อัดฉีดทั้งหมด 4 ล้านบาท นอกจากนี้ยังมีบริษัท ไทยเบเวอเรจมาร์เก็ตติ้งนะครับมอบให้อีก 2 ล้านบาทเป็น 6 ล้านบาทนะครับ แต่ว่าคุณสมพรบอกว่าเงินอัดฉีดนะครับน่าจะไม่หยุดอยู่แค่นี้นะครับ น่าจะเพิ่มเป็น 10 ล้าน นอกจากนี้นะครับไฮไลท์สำคัญของงานแล้วก็ถือเป็นเซอร์ไพรส์นะครับ ก็คือโค้ชอ๊อตเกียรติพงษ์รัชตะเกรียงไกรประกาศกลางงานเลี้ยงนะครับ ว่าจะแต่งงานกับอดีตมือเซตของจีนนะครับ โดยจะเข้ารับพระราชทานน้ำสังนะครับ วันที่ 4 ธันวาคม และจะมีงานเลี้ยงวันที่ 6 ธันวาคมที่สโมสรกองทัพบกนะครับ โดยอดีตมือเซตของจีนนะครับก็คือเฟงคุนซึ่งคบหาดูใจกันมา 5 ปีแล้วครับ ไปฟังเสียงโค้ชอ๊อตกันครับ
ก็ นิสัยดีอบอุ่นครับ อยู่ด้วยแล้วก็มีความสุขนะครับ แล้วก็เข้าอกเข้าใจกันดีนะครับ แต่การที่จะมาคุมทีมไทยเนี่ยยังไม่ได้คุยกันเลยนะฮะยังไม่ได้คิดถึงขนาดนั้นนะครับ
ตอนที่
ขอบคุณครับ
ขอแต่งงานนะคะ ขอยังไงเล่าได้ไหม
ก็ขอปกตินะครับ ก็ไม่ได้มีอะไรพิเศษมากมายนะครับ
ก็พอโค้ชอ๊อตมาประกาศแบบนี้นะครับ ก็มีคนแซวกันนะครับว่าถึงว่าช่วงหลังวอลเลย์บอลไทยมักจะแพ้จีนนะครับ สงสัยเกรงใจโค้ชอ๊อตหรือเปล่า อันนี้ไม่ทราบเหมือนกันนะครับ